สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาพบกับอาสมท่านเกี้ยว พบกันในอาสมนะครับ วันนี้ไปธุดงค์หลายที่นะครับ หาดเขาล้าน แล้วก็หาดเล็ก อาจจะย้อนแสงนะครับ ที่มองเห็นนี่คนนะครับ ไม่ใช่เงา เหมือนจะดำแต่ว่าดำแต่กายใจยังขาวครับผม สวัสดีครับ แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอยาแก้ไอตาเสือลีโอนะครับ ของไทยแท้นะครับ ไทยทำปริมาณสุทธิ หกร้อยยี่สิบ ซม ยกกำลังสาม คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่รสชาติก็อร่อยครับ เมา โอ้ฝรั่งมันก็หุ่นสวยเหมือนกันว่ะดู
ผีดอนี่วะเนี่ยหน้าตาคือแกวะ
อยากได้ อยากได้เมียฝรั่ง
คือไหมเนี่ย
มันคือ
ว่าเหมือนนะเว้ย
ผิดท่าเออวันนี้ก็จะมาพบกับ
อ๋อดูแต่ชัดแจ๋วเลยนะ
สวยเว้ย
นั่งทำ challenge ไปด้วยแล้วก็ดูคลิปผู้หญิงไปด้วย
ฝรั่งเดี๋ยวนี้หุ่นดีกันเยอะ มันก็งั้นๆแล้วมองโกงอ่ะ
ตายไปผีเน่าเหมือนเดิมนอน
อืม มันขึ้นโชว์มาเหรอจะไปเปิดไอ้บทสวดมนต์น่ะมันหาไม่เจอ เอาชินมันชอนถอยหลัง